สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มกับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ้าวดำครับ
จะเฉิมนะมีความสุขอีกละมือนี้ได้เขาป้าอีกแล้วค่ะ ลากการลากงานมาบุดนึงเนาะค่ะมาเขาป้าหาเห็ดประสันมืออื่นเพิ่นสิเก็บเพิ่นบ่ได้เลยแหละมืออื่นนี่เสียนโรยหลาเลยมึงดูพี่น้อง
ตาหนึ่งแหละครับ
โอ้ยกระตานึงแล้ว
เฮ้ยดีอีกเนี่ย
ลามไปนี่นี่ละเนาะเนาะ
มาครับ
นี่
มาแหกหมานก่อนครับ
ดอกนี่ แต่ว่าเห็นกลุ่มใหญ่แล้วค่ะอันนี้มันอยู่ทางเขาเฮาก็เลยเอาก้อนเสีย พอหมูใหญ่พี่น้องถาเบิ้ง โอ้ยหอมนี่
นะครับ โอ้หลายอยู่
อยู่หมูนี่พี่นะลามมาเนี่ย แต่ว่าพวกที่อยู่แบบใบไม้เสีย ย่านเพิ่นเปื่อยเหลียวเนี่ยแต่ว่านี่แข็งแข็งเด้อพี่น้อง โอ้ย
โอ้
มือนี่นะกระถอด มันก็ดึงบ่ขึ้น
ถอนเทือปืนถึกดอกสิ
นี่ เพราะว่ามันเมินเด้ ขาเพิ่นเมินเสริมบ่อยากก้นเพิ่นนะคะ ก้นไปก็บ่มีบ่ได้หยังบ่คือเห็ดปวกไง
โอ้
บ่
หลายอยู่
หลายอยู่ดิ
เพิ่นหลี
เพิ่นรีบมา
ใบไม้ร่วงแล้วก็น้ำเสาะเพิ่น
อืม อืม
อืมแข็งติ๊ก
อืม
ไป
หน่อยก่อนพี่น้อง ก่อนจะไปฮอดหมู่ใหญ่นี่เราถึงว่าได้หลายเติบแล้วเนี่ย อืม นี่
ครับ
นุ่มๆอยู่อืมเอ้ย ตาย เด็ดเอาเลย บางดอกเพิ่นก็เหนียวดีค่ะ อืม
ครับ
อืม
นี่พี่น้อง
พี่น้องมาดูหมูใหญ่ปะเนี่ยนี่ดอกนุ่มๆค่ะ โอ้ โหตายพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ปูนครับ ปูน
พูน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 เห็นไหมเห็นไหม
ปูน ปูนพี่น้อง
พูน พูนพูนพูนสาดไปพูนนี่
นี่
เงียนกล้องขึ้น
ปูนพี่น้องเห็นแต่ขาเห็นมั้ย
โอ้ยเห็นว่าพี่น้องปวดขาสุบโลบที่ปุ่นเป็นหมูใหญ่เลยค่ะ
มาครับงามเลยครับงามเลยมูนี่เห็นบ่เธอขอได้เลย
ทำเนี้ยพอดีกระดอกกระเดือกเห็ดนะ นี่ไม่ต้องเป็น ต้องไปอย่างเพิ่นมากมายค่ะ
อืม ยังบ่พูน
เดี๋ยวเด้อหามอง
สวน
ค่ะ
อืมพาไปสิเลย
อืม อืม
อืมแข็งดี
มองพี่น้องความแข็งของเพิ่นความนุ่ม อืม
พุ่นครับยังไงเหยียบมันติ
อืม โอ้ยงามนี่ อย่างกันมามาไต่เอาเมื่อคืนนี้มาไต่ก็ไม่ได้มาดอนนี่แล้วจะย่านเด้ เลิกลับเด้เนี่ย บ่มีดอกให้เคลียร์แล้วล่ะ
นี่ดอกหน่อย
ดอกขิงมันเป็น มันเป็นดอกตูมนี่ดอกขิง
คุณ นี่คุณนะครับ
อืม
ไปว่าหมูใหญ่ปีนี้ติ
หมูใหญ่หัวจะออกนี่แหละ
มันฝนดีเลยเนาะ
อืม ฝนทางลงมากระดอกกระเดือเห็ด ขาฝนอยู่ว่ามือใดสิมา มือใดสิมา
มาปุ๊บ เพิ่นเล็งเอาเล็งเอาเลยแก่เลย
นี่หอนยับกันแล้วหอนยับกันแล้วละฝน หอนยามเราคือบ่มา บ่มาจากเถื่ออยู่บุ่นล่ะ อืมพุ่นน่ะ
อืม
พุ่นน่ะพี่น้อง
คุณนี่ครับ เบิ่งครับมีดอกนุ่ม
เบิ่งแต่ทางลุมหลายทางเทิงมันเป็นต่อซะ พุ่นน่ะ
อืมตบตบบ่
โปะโปะโปะ
อืมครับ นี่คุณสอง
โปะ
โอ้ดอกจุ่ม
โปะเอาโปะเอา
อืมงามเนี่ยพุ่น
บอกว่าอย่าเพิ่งไปเหลียวเบิ่งอันอื่น เบิ่งกล้องนะเธอนะ
อืม หัวใจไม่ได้ครับพี่น้อง นุ่มดีลีเลย นี่ก็ถอนขึ้นง่ายฮะ
มันก็ง่ายบางบางอัน
พุ่นครับเส้นละมุนนะ อืม
อืม อืม อืม
ครับ
กรอบค่ะมากัดดอกตูมเพิ่น
เพื่อนก็เลือกกินแล้ว
ก็เลือกกินดอกตูมว่ะ แต่ว่าให้เก็บงามแท้ๆกะ งามที่นี่นะคันเก็บสมวกเนี่ยเนาะ
อืม
สำบานแพร่อยู่เนี่ยว่าเป็นดอกตูมเด้
บานนะครับแต่เป็นบานหน่อยนี่
บานละ อืม อืมเนาะ อืม อืม นี่ นี่นุ่มนุ่ม อืม อืมอืมฟังแต่เสียงพี่น้องจะเสียบปะ พูดนะ
บุญ
พูดนะ โปะโปะโปะ อืมหมูใหญ่พี่น้อง ต้องใส่มีดหรอกค่ะอย่านะ เพิ่นไปละครับไปเหลา ทิม นี่เอาไปเอากับซอมเตอร์ตีนตีนนี่แล้วรวด
นี่
งามบ้าเนี่ย ฟังเสียงค่ะ
ครับอืมดอกนุ่ม ครับ
เห็นปะ หมูเพิ่นดิเนี่ย อ้าวแมงอันนี้กินแล้วจังหวะอันดอกนุ่มมันเป็นหยังมันก็รู้จักดีแท้ ดู
อืมเป็นกินดี นะครับ นี่
เห็ดน้ำฝนค่ะงามงาม ดูเห็ดปวกด้วยค่ะ
อีกสามดอกครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สามครับ
ยุบอีก
นี่อีกสองครับนี่อีกสองครับพี่น้อง
โอ้ยออกมาแล้วพี่น้องเบิ่งเห็ดด้วย โอ้งามนี่เนาะ
งาม
งามคักงามนี่บ่ได้แค่ได้เห็ดเด้พี่น้องน้องใหม่คือเสริมกระไดเด้อค่ะ เด้อบ่ได้ตามา น้องใหม่ขึ้นรถกัน นี่ อ๋อเรียบร้อยพกใส่เสื้อออกมาจะได้ เห็นละ ปลาบ่ใหญ่ค่ะมีสามสี่กองสิล่ะ
เขามองเขาจับ หรือว่าหมานอยู่ครับ
ถือว่าหมานเยอะ ทั้งน้ำใหม่ทั้งเห็ด ไป
ไปครับ
รอเบิ่งนี่จะเบิดเนี่ย
ไปครับ
ไปบัดเนี่ยค่ะกลับบ้านก่อนเนาะพี่น้องเนาะมาซ่อมเห็ดตรงนี้กันบ่จะเฒ่าก็นี่ค่ะถ้าเอาไว้หลายก็นี่ซ่อมแล้วก็สิลวกไว้แล้วก็จะไว้คั่นสมรวมกันเนาะค่ะออกจากกระตาบ่นี่
มาหอดบ้านแล้วพี่น้องอืม
ฮอดบ้านแล้วเด้อค่ะมนุษย์พี่น้องสิมาซ่อมเห็ดกัน แต่ว่าซ่อมง่ายอยู่ดอกมื้อนี้เจ้าเสริมบ่ได้เหลาดอกค่ะเก็บเห็ดก็บ่เปื้อนปานใดเนาะมันก็สะอาดดีอยู่เพราะว่าหักเอาหักเอาเลยค่ะ หักเอาหักเอาเลยหมูใหญ่ก็ดอก นี่เอามาแล้วก็บ่ต้องไปเหลาเพิ่นดอกซะซึม ตัดเอาโลด นี่เห็นบ่ก็จะมีดอกขาแข็งแน่
มันเสียงดังตบตบตบ
มันถือน้ำมันก็จาวแน่ล่ะ แต่ที่จริงน่ะมันมีสองหมู่ที่สุดเสริมว่า
น้ำ
เพราะว่าหมู่นึงมันคือสงหรือมันดอกมุกซื่อๆเด้
ดอกมุก
ที่สงเป็นเห็ดเป็นปวกเห็ดขาว ดอกมุกซื่อๆหรอกเนาะ พันเดียวกันอยู่ค่ะ กินข้าวกินน้ำก้อนพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วค่อยไปอีก เพราะว่าอย่างที่ซุ้มนี่น่ะพอดีคันเขาบ่มาบ้านบ่
เป็นสมเลย
เปื่อย <laughs> เป็นสมไก่อยู่มันล่างกินบ่ได้ แต่ยังว่าเห็ดสมเลยล่ะแล้วจะเป็นสมขี้ดินนั่นล่ะ นี่เขาตัดเอาตัดเอาของซีโร่ บ่ได้ยากหรอกค่ะ ยังว่าพออันนั้นอยู่ดิ เฮ็ดสมเฮ็ดเนี่ยพอเฮ็ดอันพอได้หลายๆนี่พอมาเฮ็ดไว้กินอยู่ มื้อเดียวก็ได้กินละเด้นุ่มดีปะ
อืม
ไม่ได้เฒ่าเด้
มันได้หลายเติบด้วยเนาะหนักตึงบ่นี่
ได้หลาย เก็บดอกบานน่ะมันเต็มบ่เป็นอยู่แล้ว
เฮ็ดส้มขาย
เก็บดอกบานน่ะเต็มบ่เป็นเพราะว่าหยัง เก็บไปมันก็ยุบลงไป
ส้มไปขา
จุ่มอยู่ลุมพุ่นละบัดนี้แปรแอแลดค่ะ
ย ขายให้คนซื้อกินเฮ็ดส้ม
กันวันนี้ไม่ได้ว่าสองร้อยเลย
นั่นล่ะเฮ็ดสมเฮ็ดกันทรมานใจอีหลีได้ยังไปขายน่ะพี่น้องจักสิขายจักบาทบุบัดเนี่ยนี่ยังก็
ทราบว่าก็ซื้อเพื่อ
คันแหละเอ๊ะแงะ
กันระแวบลง
โอ้ตกพอดี
คันสิว่าห้าสิบบาทจังซี่กะเพิ่นก็สิว่าได้หน่อยแต่จริงเห็ด
เพาะเนาะ
หอมนี่เนาะ
คันเพาะเฮามาแดดๆเฮาเฝ้าออกไปดิ
นี่ล่ะ ก็สิรุ่นนี้อ่ะพี่น้อง
ว่าไปสิ
คันเพิ่นย่างกายไปนี่เตะดังเอาห้วยแล้วดิเนี่ย
หอมห้วยเลย
เฝ้าออกไปรถนี่เนาะตอนนั้นก็เฝ้าออกไปรถดิ
หอมห่วยเลย หอมห่วยเลยเนี่ยรุ่นเนี่ย เนี่ย อืมเบิ่งขาเบิ่งขา ให้ไปก็ได้กินหมดอยู่เนาะแต่ว่าปะ
นี่กิน
มันก็ได้เห็ดออกมาหมดทุกคนอยู่นี่ล่ะ
ว่าบ่บอกว่าสิจักเว้า
ผู้อันผู้สายอ่ะเพิ่นเก่งเนาะเพราะว่าเพิ่นไปแต่เด็กๆพุ่นค่ะตีได้ผู้เพิ่นออกไป นี่จะเสริมตื่นแต่เด็กมื้อนี้ก็ยังปวดหัวแล้วเนี่ยค่ะ เพราะว่านอนดึกเนาะเฮาพักผ่อนบ่เพียงพอ ท่านสุว่าเสริมตื่นสายแน่กะไขแน่
แต่ว่าว่าเอาอีกบ่ซั่นได้แจ้งว่า ก็เลยว่า
อืม
เอาก็ท่ายฉันว่าเนี่ย
อืม
โอ้โห
ไปบูชาหลายกว่าหมู่นะ
ต่อไปก็สิได้ด่ากันอยู่เด้อพี่น้อง
มันก็ สาวบาท
ก็สิได้ด่าในหูดังนั่นล่ะค่ะอหย่างน่ะเธอต่อว่ะ
สี่สิบ
ตัว
บางทีเพิ่นมานั่งฟังเอาเว้ากันที่เพิ่นเลยว่าเอาสลับมากกว่าเธอเว้ากันนี่เธอเธอสันๆอยู่ มันลึงอะไรเด้
เอาอีก
มันลึงละ
ตัดเลยไม่ต้องเหลา
บ่ได้เราอย่างนี้ล่ะ แล้วสิตัดจังไดล่ะมันนั่นเราแต่ตีนอันทีมันออกซื้อ โอ้ยก็เลยบ่ถนัดมีดอยู่เนี่ย
ที่ออกเลยไป
เนาะ
ที่ในกระตาเห็นดิ
นี่ล่ะ
เออที่ได้กัน
ว่ามันหมุนก็เลยบ่อยากเท
มัน เฮ็ดโดนไว้ไว้บ่ได้เด้ปลา ปลาปลานิ่ม
อืม อืม เนี่ยนุ่มๆอยู่จังว่า แข็งดีให้เด้พี่น้อง หอมหอมมานั่งอยู่เนี่ยค่ะ บ่ได้เหลาได้เธอนี่เด้เฮาก็ซ่อมตัวนี้ได้ออก เด้ ตรงโกกเพิ่นนี่เด้ ดอกขี้ขี้ดินขี้ดอนเพิ่นนั่น นี่เด้เห็นบ่ เขาเรากินมันก็เสียดายล่ะนี่
เออเออเออ
ก็บ่ได้เหลาให้ดอก
ตื่นตอนดิ
มาไอ้ปลา
ก็เลยเอาโลด เนี่ยก็คอยเฮ็ดไปนั่นแหละเนาะ แซ่เกลือไปจังซี่มันก็บ่เนี่ยคันลงน้ำนี่ก็บ่มีปัญหาหยังล่ะค่ะแม่นสิอ่อนสิยอบสิยุบก็บ่บ่แตกบ่หยังล่ะนะจ๊ะ เพราะว่าเกลือนี่เค็ม เฮาใส่น้ำเกลือนี่เค็มเนี่ยค่ะเกลือนี่เด้ ใส่ลงไปโลดถึงน้ำปุ๊บก็ย้วยออกเลยเนี่ยค่ะบ่มีหยังเลยขาวจั๊วะ อืมดูพุ่นน่ะงามบ่พี่น้อง
แช่อีก
ล้างเห็ดปวกต้องพิถีพิถันผู้ลางคนเลยเอามาแล้วต้มโลด แล้วค่อยมาล้าง อันนี้ก็ซ้ำต้มเลยเนี่ยพี่น้องแต่ว่ารสชาติเห็ดจะดีกว่า แล้วก็ล้างง่าย ขี้ดินขี้ดอนก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ในนี่เนาะอืม สะอาดสะอ้านดีค่ะ หลายเด้อ
ลายแล้ว ทับลงไปเรื่อยเนาะ
อืม เดี๋ยวไปอ่ะเนาะบานจึ๊บอึ้งเต็มป้าเงาเดียวรถปะเนี่ยไอ้สิบ่อนสอนล่ะพี่น้องว่า ถือมาถือเพราะว่ามือนี้มันตื่นหลายเทื่อละมันอันยังก็ ระวังเห็ดปวกกับเห็ดอันพุงแลนน่ะนะ
เฮ็ดอัน
สิพาไปเก็บเห็ดพุงแลนอีกอยู่ค่ะเอามาแกงแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง มื้อนี้ไปล่าเห็ดปวกก็เลยเอาเห็ดปวกแล้วจะไปเก็บเห็ดพุงแลนมาแกงอยู่ แกงได้คือเห็ดหูหนูนั่นล่ะแต่มันยำดีกว่าหันอีกเด้ เพราะว่ามันเป็นแบบ เขาเอิ้นยังล่ะ
ยำปอดปอด
ยำป๊อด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  เห็ดกระดาษเนาะ <laughs>
จะเกิดยุคเงาไผ่
ไปหมดแม่
อันต้นไผ่มันตายแล้วมันก็เกิด
ต้นไผ่เอ้ยขอนไม้เอ้ยก็เกิด
เกิดได้ทุกขอนไม้
น่ะ
<laughs> ก็สิว่าเห็นหลาย
หลาย
ขอนไม้เกิดได้อยู่ซุหม้อง เที่ยใหม่ก็เกิดได้เที่ยใหม่ก็ได้
แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิดอกใหญ่กว่าหันบ่หรือว่าเพิ่นต้องกินซะมัน
ดอกใหญ่ก็มีดอกซ้ำเห็ดหูหนู
หรือสิหรือสิแล้วแต่ขอนบ่ล่ะ
ปีนี้อั่นฝนบ่ค่อยตกก็เลยบ่หลายปานใด
ขอนมุกกับมุก
ถ้าฝนตกดีขอนเกิดขอนเน่าก็หลาย
อืมแม่น
ตามเข้าป่าไปหลาย
แต่ว่ามื้อนี้เห็นหลายเนาะ
เป็นหลาย
ยามสิไปเก็บแท้ๆสิมีบ่บุล่ะ <laughs> เอาปีที่แล้วน่ะเราเลาะไปอันเฮ็ดอันนี้น่ะเก็บไปเลาะขายน่ะขายดีซะมิน่ะเถอะ
อืม
ถุงละสามบาท ถุงละสามสิบพุ่นก็ซื้อ
ผู้มักผู้คนมักคนมักก็เด้อเห็ดอันนี้
อืม
อันนั้นยำปอดปอดดี
ทุกปีมันบ่หลายปานนี้ดิ นี่ปีนี้ล่ะเห็นหลายเนี่ย เขาสิไปเก็บเห็ดอันนี้ไปเลาะขายเดี๋ยวเถอะ บ่แม่นต้องไปเก็บเห็ดอันนี้ดอกเอาไปซ้อมกะต้าเนาะ โอ้ยบ่แม่นเอากับไปกะต้าเดียวนี่ล่ะแต่ว่าเอาถุงหิ้วไปนำ เห็ดอันนั้นมันใส่ถุงหิ้วได้อยู่ดอกมันบ่มุน กินข้าวกินน้ำกันสิออกไปอีกอยู่เด้อค่ะ ก็สินั่งเหลาไปจังซี่ล่ะเด้อพี่น้องนี่จะน้อยแม่แพ็คปลาเรียบร้อยแล้วก็อัน อิหยังก็ ก็สิได้มาเฮ็ดซอยกันอยู่ล่ะค่ะ ปลาแห้งก็เรียบร้อยแล้วมื้อนี้โชคดีอยู่เนี่ยค่ะฝนกำลังสิมาแต่ว่าเฮาก็ได้ตากเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งในเถอะ
ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับนี่
ค่ะเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะปลาแห้งพี่น้องสนใจก็สั่งเข้ามาได้ค่ะถุงละหนึ่งร้อยบาท ถุงละหนึ่งร้อยบาทแต่มันปลามีแค่นั้นละติ
<laughs> ไม่ใช่เหมือน
มันวุ่นออกมา
ไปพี่น้องสั่งเข้ามาแล้วเมิดแล้วจ้ามันก็มีไก่นั่นอีหลีเด้เนาะ ก็เฮาบอกพี่น้องนั่นล่ะแต่ว่าเฮาก็สิเว้าจังไดดีล่ะคันบ่บอกเพิ่นก็สิบ่รู้เด้พี่น้อง เพิ่นก็สิบ่ได้สั่งคันบอกแล้วบัดนี้เพิ่นสั่งมาหลายบัดนี้บ่มีปลาขายค่ะปลาบ่ได้
ครับ
เฮาก็บ่อยากอันนั้นเด้เป็นพี่น้อง อืมเอานี่ล่ะค่ะสิเนี่ยสิซ่อมกันเด้อพี่น้องเออ ว่าสิบ่เทเด้อ ผู้ดังดูค่ะ
โอ้หลายอยู่
อืมได้หลายอยู่ดิ ดอกน้อยๆนุ่มๆนี่อย่างก็ยังมีอยู่
นี่ดอก
ขาวๆจอมๆก็ยังมีปุ่นนะแต่ว่าอยู่ก้นผู้หายไหลนี่ <laughs> มีแต่ใบไม้ค่ะว่าสิโซ่งามๆใส่บรรยากาศเป็นผู้หายจำเรื่องหลังกล่องเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะนี่สาวเขากับสาวไปน้ำล่างไปน้ำ ลูกงามบ้างโอ้งามนี่ เอ้ยเห็ดอันนี้มันสิตกใจอยู่เรื่อยเพราะว่าเขาสิคิดว่าเพิ่นเทา เพราะว่าเพิ่นออกเป็นสีน้ำตาลเนาะค่ะเนี่ยเห็นปะ บ่คือเห็ดปวกจีขาวเด้ค่ะอันนี้มันออกสีน้ำตาลมันคือเทาแต่ว่าอยากรู้ว่ามันนุ่มบ่ค่ะจับขาแล้วก็ไงเบิ้งเนี่ยเห็นปะ กีบเพิ่นขาวๆอยู่นี่คือดอกนุ่มๆอยู่เด้อค่ะแต่ว่าเฮาเบิ้งเสียมันคือเทาเพราะว่ามันสีอัน สีน้ำตาลเห็ดปวกจอมดำนะ ฟังแต่ซื้อพลดอันดอกนุ่มมันก็จะเป็นสีดำนะค่ะคือเฮาเก็บนั่นน่ะ มันดูออกง่ายไง เห็ดสะอาดพร้อมเนาะเพราะว่ามันบ่มีขี้ดินมันตกลงมามันก็ถือใบไผ่ค่ะบ่มีอันบ่มีน้ำบ่มีแบบหยังก็
แล้วก็น้ำ น้ำไหลใส่เพิ่นพร้อมเนาะ
อืม บ่มีขี้ดินแบบว่าตกแล้วตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กใส่เห็ดอะนะ ตกลงมาก็ถือใบไผ่แล้วก็เรียบไปเลย อืม ขั้นสมมันเนี่ยพี่น้อง
มันตรง
เอาล่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้จะเสริมกับเสียไว้ซะมีล่ะที่นั่งล่างเฮ็ดซ่อมเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วเขาค่อยกลับไปรอเบิ้งค่ะพอดีล่ะฝนตกพอดีเนี่ยค่ะอัน เขาออกไปตอนนี้เขาก็ออกไปบ่ได้ดอกเพราะว่าฝนตกเขาก็หาในอยู่ในกินกินข้าวกินน้ำน้ำกันก่อนเนาะค่ะ
ตกตกไกลมาเมือง
สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวเสริมและกระเด้งหูดำเลยเด้อค่ะ
อืมเป็นว่าสิก็ตกแล้วเนาะ
คือหนึ่งไม้แกงที่ป้างมา
สวัสดีค่ะ
เบ้าสวัสดีครับ
เพราะว่าดีนี่เมื่อวานยัง
สาวเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ